ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหม ในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไร คนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบาย ร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธอ อยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตักเธอ ไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลย อยากหนีฝนพรำไปกอดเธอ ฉันได้แต่ส่งความคิดถึงล่องลอยไป ผ่านไปหาเธอนะคนที่อยู่แสนไกลทำไมหน้าฝนต้องหนาวต้องเหน็บหนาวหัวใจห่มผ้าเป็นสิบพื้นก็ยังไม่อุ่นหนาวหัวใจเนิ่นนานรอวันที่ฉันจะเจอเธอ ฉันฝันละเมอว่ามีเธอนอนข้างกาย ตอนนี้กอดหมอนข้างแล้วจินตนาเป็นหวานใจ จะถึงวันนั้นเมื่อไรเธอก็ได้หายคิดถึงเลย จะก็ได้หายคิดถึงเลย
จีบยากนักรักหมอเก๊ ตอนที่เก้า นี่หมวดกำลังคิดอะไรอยู่ ป๋อดุใส่เธอ ที่จริงก็รู้นั่นแหละว่าร่างเล็กคิดอะไร แต่จะให้ทำยังไง ในเมื่อป๋อปิดกั้นตัวเองมานานแล้ว เฮ้ย ผมก็แค่มีเรื่องที่ต้องคุยกับหมอคนนั้นก็แค่นั้นเอง หมวดกำลังทำหน้าที่สอบปากคำผมอยู่หรือไง ฉันขอโทษค่ะ แต่ผู้กองก็รู้นี่คะ ว่าฉันรู้สึกยังไงกับผู้กอง รอยยิ้มแบบนั้น ฉันยังไม่เคยได้รับมันจากผู้กองเลยนะคะ แต่ผมก็บอกหมวดไปแล้วไง ว่าผมรักหมวดเหมือนน้องสาว ป๋อเสียงดังทำให้อีกฝ่ายเงียบไป อลิสราไม่ได้พูดอะไรต่อ เธอสวมหมวกกันน็อกก่อนจะสตาร์ทรถและขับออกไป ยายหลิว ป๋อตะโกนเรียกตามหลังเธอ เขากำลังรู้สึกผิดที่พูดจาแรงๆออกไปแบบนั้น เพราะหลิวคงจะเสียใจมาก แม้จะรู้ว่าหลิวคิดกับตนเกินเพื่อน แต่เขาก็คงทำได้แค่เป็นพี่ชายให้เธอ ภายใต้หมวกกันน็อกสีดำ มีน้ำตาของหญิงสาวไหลพรั่งพรู แม้ว่าจะโดนปฏิเสธมานับครั้งไม่ถ้วน แต่เธอก็ยังไม่ชินกับมันสักที และทุกครั้งที่เป็นแบบนี้ เธอก็มักจะเสียน้ำตาทุกครั้งไป ณ โรงพยาบาล ผู้กองกฤษณะเดินเข้ามาในโรงพยาบาล และกำลังเดินสวนทางกับหมอชาญเข้าพอดี ปอ เสียงหวานนุ่มของชาญ เอ่ยเรียกคนที่เดินก้มหน้าผ่านไป พร้อมกับหันมามองหลังแกร่ง เธอตกใจมาก ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอปอที่นี่ ขาแกร่งหยุดก้าวเดิน เขาหยุดชะงักเมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นเคย แต่เขาไม่ได้หันกลับมามองอีกฝ่าย เพราะแค่ได้ยินเสียง ปอก็รู้แล้วว่าอีกฝ่ายเป็นใคร และเขาไม่ต้องการที่จะพูดคุยกับคนด้านหลัง นายสบายดีไหมปอ ชาญเอ่ยถามสีหน้าของเธอดูเหมือนจะรู้สึกผิดกับอะไรบางอย่างอย่างเห็นได้ชัด ร่างหนาหายใจเข้าปอดลึกเขากำลังพยายามทำใจที่จะคุยกับอีกฝ่ายก่อนจะหันกลับมาคุยกับคนด้านหลังแม้ว่าจะไม่เต็มใจเท่าไรนัก ครับผมสบายดีแล้วพี่ล่ะเป็นยังไงบ้างสบายดีใช่ไหมครับ นั่นเป็นคำถามที่ป๋อไม่อยากจะถามแต่ก็ถามกลับไปตามมารยาท ก็ตั้งแต่ที่เราจากกันฉันก็เรื่องนั้นมันผ่านไปนานแล้วครับผมไม่อยากพูดถึงมันอีกชาญชะงักไปทันทีที่ป๋อเอ่ยขัดก่อนจะพูดต่ออย่างตะกุกตะกัก ปป๋อพี่พี่ขอโทษจริงๆนะคือพี่ผมขอตัวก่อนนะครับผมต้องรีบไปหาพ่อปอรีบพูดตัดบทก่อนที่หมอชาญจะพูดอะไรไปมากกว่านี้เพราะเขาไม่ต้องการที่จะรื้อฟื้นเรื่องในวันวานที่มันทำให้รู้สึกปวดใจ อุตส่าห์ทิ้งกันไปยังจะมาถามอีกว่าสบายดีไหม คิดแล้วก็ปวดที่หัวใจนัก พ่อของนายอยู่ที่นี่เหรอ เธอเอ่ยถามเสียงดังอย่างน้อยก็เพื่อรั้งคนที่กำลังจะเดินไปและมันก็ยังดีที่ได้ผล ใช่ครับพ่อผมถูกยิงตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่นี่ ผมขอตัวก่อนนะครับ ป๋อปฏิเสธการพูดคุยกับอีกฝ่ายอีกครั้งและครั้งนี้เขาก็รีบเดินจากไปทันทีที่พูดจบ แม้ว่าหมอชันจะรั้งป๋อไว้อีกครั้งแต่เธอก็ไม่อาจที่จะรั้งป๋อได้จึงทำได้แค่เพียงมองตามร่างหนาที่เดินไป ทำไมผมต้องมาเจอพี่อีกนะ ป๋อได้แต่พึมพำออกมาในระหว่างที่เดินไปที่เตียงผู้ป่วยของพ่อ พ่อครับผมมาแล้ว เขาเอ่ยทักทายพ่อทันทีที่เดินมาถึงพร้อมกับส่งยิ้มให้ ผู้เป็นพ่อส่งยิ้มกลับมาให้ลูกชายพร้อมกับยื่นมือไปหา มือแกร่งรับมือของพ่อก่อนจะพยุงพ่อให้ลุกนั่งพิงที่หัวเตียงพร้อมกับหมอนหนึ่งใบที่นำมาวางด้านหลังของพ่อ วันนี้พ่อเป็นยังไงบ้างครับปอถามพลางทิ้งก้นนั่งลงที่เก้าอี้ข้างเตียง ก็เจ็บแผลตามปกตินั่นแหละ แต่ก็ดีขึ้นมากแล้วล่ะ หมอบอกว่าอย่านอนเฉยๆให้ขยับตัวบ้างนะ จะได้หายเร็วๆในระหว่างที่พ่อพูดก็สังเกตเห็นว่าปอกำลังนั่งเหม่อเขาถามอาการของพ่อแต่กลับไม่ตั้งใจฟังที่พ่อตอบซะงั้นนี่แกมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจอยู่หรือเปล่า ปราบถามด้วยความเป็นห่วงเขาดูออกว่าปอกำลังมีเรื่องให้คิด ก็ไม่นี่พ่อ แม้ปากจะตอบว่าไม่แต่ในแววตากลับบอกว่ามีและคนเป็นพ่อก็ดูออก อย่ามาโกหกพ่อซะให้ยากลูกพ่อเป็นคนยังไงทำไมพ่อจะไม่รู้ ประโยคที่ปราบพูดมันทำให้ป๋อนั่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยถาม พ่อครับ คนที่เรารัก แล้วเลิกกันไปแล้ว แต่ดันบังเอิญได้มาเจอกันอีก ทำไมเราถึงรู้สึกว่ามันยังรักเขาอยู่ล่ะครับพ่อ แล้วลูกเคยรักเขาจริงหรือเปล่าล่ะ ปอนิ่งไปเขาเองก็ไม่แน่ใจว่าเคยรักหรือว่ายังรักอยู่ ก่อนที่พ่อจะพูดต่อ ถ้าลูกบอกว่าเคยรัก ก็แสดงว่าตอนนี้ลูกไม่ได้รักเขาแล้ว แต่ถ้าลูกยังรู้สึกว่ารักเขาอยู่ นั่นก็หมายความว่าลูกรักเขามาโดยตลอด ไม่ใช่แค่เคยรัก แต่พ่อครับ คือว่าผม จู่ๆปอก็ไม่พูดต่อให้จบ เขากำลังกลัวในสิ่งที่คิดจะพูดออกไป จริงอยู่ที่รักแรกนั้นลืมยาก แต่ปอก็อยากจะบอกพ่อว่าตอนนี้เขาชอบผู้ชาย ถ้าหากบอกพ่อว่าตอนนี้ตนชอบผู้ชายไปแล้ว ไม่ได้ชอบผู้หญิง พ่อจะเห็นด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ อีกอย่างพ่อยังไม่หายดี ปอจึงเลือกที่จะปิดเรื่องนี้เอาไว้ก่อนน่าจะดีกว่า พ่อที่รอฟังลูกชายพูด เห็นว่าลูกเงียบไปนานก็เลยเอ่ยพูดขึ้นมาเอง พ่อเองก็เคยสับสนในเรื่องของความรักมาก่อน ในสมัยที่พ่อเป็นวัยรุ่นน่ะนะ มีสาวๆมาตามจีบเต็มไปหมดเลยนะ พ่อเนื้อหอมมากเลยนะรู้ไหม ตอนนั้นพ่อ ผู้เป็นพ่อเล่าเรื่องราวในอดีตให้ปอฟัง ทั้งคู่จึงได้พูดคุยและผ่อนคลายลงจากความอึดอัดเมื่อครู่ จนเวลาผ่านไปได้สักพัก พ่อครับ ผมคงต้องไปแล้ว ไปเถอะ ตั้งใจทำงานด้วยล่ะ หายไวๆนะครับพ่อ ปอยิ้มให้พ่อ มองดูพ่อพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะเดินออกไป ก็ตั้งแต่ที่เราจากกันฉันก็ ประโยคนั้นของหมอชาญมันยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของปอ แต่ทว่าเขาไม่ได้กำลังหลงไหล เขาแค่พยายามที่จะไม่คิดถึงมัน แต่ความรู้สึกมันดันตรงกันข้ามกับสมอง สมองบอกให้ลืม แต่ใจเขากลับจำ และบางสิ่งที่บอกให้จำ เขากลับลืมไปได้โดยง่าย เพราะมีผู้หญิงใจร้ายแบบพี่อยู่บนโลกใบนี้ไง ผมถึงได้หันมาชอบผู้ชาย ปอได้แต่คิดในใจ ความเจ็บปวดในครั้งนั้นเขาไม่เคยลืม วันนี้ชอนนั่งรถเมล์เข้ามาในเมือง เขามาหางานอื่นทำ จะเป็นงานอะไรก็ได้หมดในตอนนี้ แต่ชอนก็ไม่รู้ตัวว่ามีคนคอยตามเขาอยู่ทุกที่ จนเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ตอนนี้ก็สามทุ่มแล้ว ปอเดินออกมาจากโรงพัก โดยมีหลิวเดินตามมาด้วยความรีบร้อน ผู้กองคะ ปอเดินไปที่รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ โดยไม่สนใจที่หลิวเรียกร้อง ส่วนหญิงสาวก็รีบเดินตามมาจนถึงตัวปอ ผู้กองเป็นบ้าไปแล้วเหรอคะ หรือว่าที่พูดแบบนั้นมันเป็นเพราะว่าฉันคอยตามตื้อผู้กอง ผมพูดเรื่องจริงนะหมวด ต่อให้หมวดถามผมอีกกี่ครั้ง ผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าผมชอบผู้ชาย ฉันไม่เชื่อหรอกค่ะ ตอนสมัยที่เรียนมหาลัยผู้กองยังคบกับพี่ชาญอยู่เลยนะ อย่าพูดชื่อผู้หญิงคนนั้นให้ผมได้ยินอีกนะหลิว ป๋อตวาดเสียงใส่พร้อมทั้งยังมีท่าทีที่โกรธมาก แล้วผู้กองจะโกรธทำไมคะหรือว่าที่จริงแล้ว ผู้กองยังลืมพี่ชานไม่ได้กันแน่ ป๋อได้แต่ยืนขบกรามแน่นเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลืมหรือว่ายังรักอยู่แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขายังจำเรื่องราวระหว่างตนกับหมอชานได้ทั้งหมดผู้กองปฏิเสธฉัน ด้วยการที่บอกว่าผู้กองชอบผู้ชายไม่ได้ชอบผู้หญิงแต่อันที่จริงแล้วผู้กองยังรักพี่ชานอยู่ใช่ไหมคะนี่ผู้หมวดหลิว ป๋อเสียงดังใส่เธอก่อนจะพยายามทำใจให้เย็นลงและเอ่ยบอกออกไปดีๆผมมีแฟนเป็นผู้ชายไปแล้วผมถึงได้ปฏิเสธหมวดไงทีนี้เข้าใจหรือยัง หรือว่าต้องให้ผมพูดซ้ำ ใครคะถ้าผู้กองมีแฟนเป็นผู้ชายจริงงั้นก็พามาให้ฉันเห็นสิคะ ป๋อนิ่งไปแฟนเป็นผู้ชายอะไรมีซะที่ไหนกับพี่ชอนปอก็แค่รักข้างเดียวแบบนั้นจะเรียกว่าแฟนก็ไม่ได้แต่ปอก็ไม่ได้ปฏิเสธคำท้าของหลิวเอาไว้ถ้าวันไหนพี่เขาว่างผมจะพามาแนะนำให้หมวดรู้จักก็แล้วกัน พูดจบก็ปิดกระจกหมวกกันน็อกลงและขับมอเตอร์ไซค์ออกไปชอนหางานมาทั้งวันแต่ละที่ที่ไปสมัครมามันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันสักเท่าไหร่และแต่ละที่ ก็เสี่ยงต่อการที่แจ็คสันจะเจอตัวเขาด้วยนั่นทำให้ชอนลังเลและปฏิเสธไปหลายงานทั้งๆที่เข้าไปสมัครงานเองแท้ๆ เวลาผ่านไปจนตอนนี้ก็สี่ทุ่มแล้วร่างสูงเดินเข้ามาในร้านสะดวกซื้อเพราะที่หน้าร้านมีป้ายรับสมัครพนักงานติดอยู่หากสมัครงานนี้ได้ชอนก็จะลองขอเจ้าของร้านอยู่กะกลางคืนเพราะตอนกลางคืนคนไม่ค่อยมากเท่าตอนกลางวัน และมันอาจจะเสี่ยงน้อยลง ชอนเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อได้ไม่นานเขาก็เดินกลับออกมาจากร้านนั้น เฮ้ยค่าแรงวันละเท่านี้เดินทางไปกลับก็หมดตั้งเท่าไหร่แล้ว แล้วยังมีค่ากินค่าอยู่อีกล่ะแบบนี้เดือนเดือนหนึ่งจะเหลือสักเท่าไหร่กัน ชายหนุ่มเดินบ่นพึมพำเขาได้งานที่ร้านสะดวกซื้อแต่ด้วยระยะทางจากบ้านคุณยายวาดมาที่นี่มันทำให้เขาต้องใช้จ่ายเพิ่มขึ้น หรือว่าเราจะมาหาบ้านเช่าแถวนี้ดูนะ แต่ว่าถ้าทำแบบนั้นคุณยายก็ต้องอยู่คนเดียวนะสิ อีกอย่างเงินค่าเดินทางกับค่าเช่าบ้าน มันก็คงจะไม่ต่างกันเท่าไรหรอก ชอนยังคงเดินบ่นพึมพำอยู่เขากำลังจะเดินพ้นจากร้านสะดวกซื้อ ปอขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าร้านสะดวกซื้อวันนี้เขาอยากเมาจึงมาหาที่ห่างไกลจากผู้คนเพื่อดื่มแอลกอฮอล์ แต่ในขณะที่กำลังจะถอดหมวกกันน็อกสายตาของปอก็ดันเหลือบไปเห็นชายน่าสงสัยที่ยืนทำลับๆล่อๆอยู่ที่มุมมืดของร้านสะดวกซื้อ เขาหันมองไปทางที่ชายคนนั้นมองและได้เห็นว่าเป็นชอนที่กำลังเดินใจลอยเตะฝุ่นไปเรื่อยนั่นทำให้ปอตกใจเล็กน้อยพร้อมกับคิดในใจ เจอพี่ทีไรไม่มีคนตามฆ่าก็ตามดู พี่เป็นใครกันแน่ทำไมถึงได้มีศัตรูเยอะจังนะ ปอมองดูร่างสูงก่อนจะเห็นว่าคนที่แอบอยู่กำลังเดินตามชอนไป มือหนาจึงรีบถอดหมวกกันน็อกออกพร้อมกับเดินตามผู้ต้องสงสัยไปโดยที่มือก็หิ้วเอาหมวกกันน็อกติดมือมาด้วย ชอนรู้สึกเหมือนว่ามีใครกำลังเดินตามเขาจึงหันหลังมามองดูแต่ก็ไม่พบใคร ใบหน้าสวยหันกลับมาพร้อมกับขมวดคิ้วสงสัยหรือว่าเขาจะกังวลมากจนเกินไปทำให้คิดฟุ้งซ่านนั่นคือความคิดในใจของชอนร่างสูงเดินต่อไปอีกสักพักก่อนจะหยุดชะงักเมื่อได้ยินเสียงเรียก พี่ชอนครับ น้ำเสียงที่ยังไม่คุ้นหูเท่าไรนักเอ่ยออกมาให้ชอนได้ยินพร้อมกับชอนที่รีบหันมามองตามเสียงนี่คุณตำรวจทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ เออหรือว่า คุณกำลังตามดูผม ชอนถามด้วยความตกใจพร้อมกับดวงตาที่เบิกกว้างและท่าทางที่ดูลุกลี้ลุกลนของเขามันมีพิรุธให้อีกฝ่ายต้องนึกสงสัยแต่ปอก็ตัดเรื่องนั้นทิ้งไปเพราะเขาดีใจที่ได้เจอชอนมากกว่าจะมาถามนั่นนี่เพื่อสืบหาความจริง โชคดีจังที่ผมเจอพี่ที่นี่พอดีว่าผมกำลังจะมาหาอะไรกินแก้เซ็งสักหน่อย พี่ยินดีจะไปร่วมโต๊ะกับผมไหมครับ เขาตอบไม่ตรงคำถามนั่นทำให้ร่างบางถึงกับขมวดคิ้วสงสัยเป็นเหตุให้ต้องเอ่ยถามผู้กองกฤษณะไปอีกประโยค ผมถามว่าคุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง คุณกำลังตามดูผมอยู่จริงๆใช่ไหม พี่มีความผิดอะไรให้ผมต้องคอยตามดูด้วยหรอครับ ปอรีบถามกลับทันทีแต่พอชอนเจอคำถามแบบนี้ก็ถึงกับเลิกลักไปไม่เป็นและตอบอย่างตะกุกตะกัก เปล่า ผมก็แค่แปลกใจที่ที่เห็นคุณที่นี่นะ พี่เป็นใครกันแน่ ผมว่าพี่ต้องมีศัตรูเยอะแน่ๆเลยใช่ไหม ปอยื่นหน้าเข้าไปใกล้ชอนตาลุกวาวมองใบหน้าหล่อที่ยื่นเข้ามา ผมช่วยพี่ได้นะ ผมเคยบอกพี่ไปแล้วว่าผมยินดีที่จะช่วยในยามที่พี่เดือดร้อนแต่อันที่จริงไม่เดือดร้อนผมก็จะช่วยนะ ช่วยจับฉันเข้าตารางหน่อยสิ ชอนได้แต่คิดไม่ได้พูดมันออกไปพร้อมกับมือที่ดันบ่าคนตรงหน้าให้ถอยออก ปอถอยออกมาพลางยกยิ้มได้แกล้งพี่ชอนนี่สนุกดีจริงๆแต่ประโยคที่พูดไปทั้งหมดนั้นมันคือความจริงไม่ได้แกล้งปอมองออกว่าชอนต้องมีอะไรปิดบังและปอก็พร้อมที่จะช่วยเหลือทุกอย่างด้วยความเต็มใจ ชอนไม่ได้พูดอะไรและกำลังจะเดินไปต่อแต่ก็ถูกมือหนาดึงรั้งเอาไว้ พี่ครับผมอยากดื่มมานั่งดื่มเป็นเพื่อนผมไหมครับ กินไปคนเดียวเถอะครับผมไม่กินเหล้าขอตัวก่อนนะครับพูดจบร่างบางก็ดึงมือตัวเองออกจากมือหนาพร้อมกับหันหลังเดินไปทันทีแต่ก็ต้องหยุดชะงักอีกครั้งเพราะเสียงเรียกจากอีกฝ่าย ทำไมพี่ถึงพูดจาเหินห่างกับผมจัง พี่รู้ไหมว่าผมดีใจขนาดไหนที่วันนี้ผมได้เจอพี่ วันนี้เป็นวันที่ผมรู้สึกแย่มากที่สุด ผมดีใจมากที่ผมได้เจอพี่เพราะงั้น พี่ช่วยอยู่กับผมต่ออีกหน่อยได้ไหม ปอเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ดูเศร้า นั่นทำให้อีกฝ่ายถึงกับนึกเอะใจ เพราะทุกครั้งที่ผ่านมาที่ได้เจอกัน นอกจากตอนที่พ่อปอถูกยิง ปอก็ไม่เคยเศร้าแบบนี้เลย ร่างบางหันกลับมามองผู้กองกฤษณะช้าๆก่อนจะเอ่ยถามไปหนึ่งประโยค นี่คุณ โอเคหรือเปล่าครับ ผมไม่โอเค พี่ช่วยอยู่เป็นเพื่อนผมหน่อยนะ ปอแสดงท่าทีที่จริงใจออกมา นั่นทำให้ชอนเห็นแล้วว่าปอคงต้องการใครสักคน แต่ว่าเขาต้องรีบกลับนี่สิ จึงจำเป็นต้องปฏิเสธ แต่ว่าถ้าดึกกว่านี้ ผมก็ไม่มีรถกลับบ้านแล้วนะ รถเมล์คงจะหมดก่อนน่ะ ชอนตอบออกไปตามความจริง รถโดยสารที่จะไปเขตชานเมือง มักจะหมดตอนห้าทุ่ม แต่ตอนนี้สี่ทุ่มเศษๆเองนะพี่ เขาบอกพร้อมกับยกมือขึ้นมาดูนาฬิกาที่สวมอยู่ กว่าจะถึงเวลานั้นพี่ช่วยอยู่กับผมก่อนนะ แค่แป๊บเดียวก็ได้ เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่อ้อนวอนทำให้ชอนนึกแปลกใจ ทำไมวันนี้คุณดูอ้อนแปลกๆนะ อืม แต่ก็เอาเถอะ ผมจะอยู่เป็นเพื่อนคุณก็ได้ แต่จะอยู่ถึงแค่สี่ทุ่มครึ่งนะ ชอนยื่นเวลาขาด ขอบคุณนะครับ แค่นี้ก็ดีใจมากแล้ว ถ้างั้นฉันจะเป็นเพื่อนให้นายหนึ่งชั่วโมงก็แล้วกัน ชอนเปลี่ยนการพูดจาให้ดูสนิทขึ้น เพื่อที่อีกฝ่ายจะได้ไม่อึดอัด และพร้อมที่จะบรรยายความทุกข์ออกมา ผมชอบที่พี่พูดเป็นกันเองแบบนี้จัง แต่ว่าจะเป็นแค่เพื่อนเองเหรอ ฉันก็แค่รำคาญนายก็เท่านั้นแหละ ทำไมนายชอบเซ้าซี้ฉันจัง ฉันบอกนายไปแล้วว่าฉันไม่ได้ชอบผู้ชายนะ แล้วที่ฉันยอมอยู่ด้วย ก็เพราะฉันรู้สึกว่าวันนี้นายดูแปลกๆก็เท่านั้นนะ อย่าเข้าใจผิดล่ะ ผมจะพยายามเข้าใจให้มันถูกนะครับ เราไปนั่งดื่มที่หน้าร้านสะดวกซื้อกันเถอะ ปากก็เอ่ยชวนให้ไปที่ร้านสะดวกซื้อ แต่ตัวเองกลับไม่เดินไป และเอาแต่จ้องมองใบหน้าหวานพลางยิ้มไม่หุบ นั่นนายก็ก็เดินไปก่อนสิ จะมองอะไรนักหนาแล้ว เจอคนน่ารักก็ต้องมองสิครับ นี่นายกำลังเตาะฉันอีกแล้วนะ จะว่างั้นก็ได้นะครับ ก็ผมชอบพี่นี่ นายนี่มันหน้าด้านชะมัด จะด่าอะไรผมก็เอาเลยครับ ผมไม่โกรธพี่หรอก นายนี่มันเพี้ยนสุดๆ แถมน่ารำคาญเป็นที่หนึ่ง แต่ผมทำตัวน่ารำคาญแค่กับพี่คนเดียวเลยนะ เอาอีกแล้ว นายพูดหยอดใส่ฉันอีกแล้ว ก็ชอบนี่นะ แต่ฉันไม่มีทางชอบนายแน่ ถ้างั้นผมคงต้องพยายามให้มากกว่านี้ จนกว่าพี่จะชอบผม ให้ตายเถอะไอเด็กบ้านี่ ดื้อชะมัด ทั้งสองเดินไปคุยไป จนมาถึงหน้าร้านสะดวกซื้อ เดี๋ยวพี่หาที่นั่งเลยนะครับ ผมจะไปซื้อเครื่องดื่มมาให้ อืม ปอหันเดินไป แต่ก็ต้องชะงักและหันกลับมา เออ ว่าแต่พี่ชอบดื่มอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า เอาเบียร์ก็ได้ ไหนบอกว่าไม่กินเหล้าไง แต่ฉันก็สั่งเบียร์นี่นาไม่ได้สั่งเหล้าสักหน่อย โห กวนเหมือนกันนะพี่เนี่ย ก็แค่พอดื่มได้น่ะ กินเยอะมากไม่ได้ เพราะว่าฉันคออ่อน ถ้างั้นก็ ปอพูดพร้อมกับเดินเข้ามาโน้มตัวลงไปหาร่างบางที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ สองมือของปอจับพนักวางแขนและก้มหน้าเข้าไปใกล้ชอนจนลมหายใจอุ่นๆส่งถึง ชอนตกใจจนทำหน้าเหวอพร้อมกับเอนตัวถอยไปด้านหลัง แต่มันก็ติดพนักพิงเก้าอี้ทำให้ถอยหนีไปได้แค่นิดเดียว ปอยกยิ้มก่อนจะพูดต่อจากประโยคที่พูดค้างไว้ ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับจีบยากนักรักหมอเก๊ตอนที่เก้า ช่วงนี้หากมีเวลาหรือว่างก็จะพยายามมาอัดคลิปให้ได้กันทุกวัน ให้ได้ฟังกันทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้คือมันแต่งจบไปแล้ว แต่เดียพากย์เสียงช้าครับทุกคน กว่าจะเสร็จ กว่าจะพากย์ถึงตอนนี้ วันนี้ก็ อ่า ในแอป รี้ดอะไร้ต์ แอดเดียก็อัพตอนที่ สามสิบเอ็ด ให้ได้อ่านไปแล้วนะครับ แต่ว่าพากย์เสียงจะมาช้าหน่อยนะทุกคน จริงๆก็มีหลายคนที่ตามเข้าไปอ่านกันเยอะอยู่นะ จนไม่ได้มาฟังเสียงของเดียเลยอะ <laughs> แอบน้อยใจนิดนึงนะเนี่ย แต่ก็เข้าใจครับ เพราะว่าเดียทำซ้ำอะเนาะ มันก็เลย มันเป็นแบบนี้ เออ มันก็เข้าใจได้แหละ <laughs> อีกอย่างหนึ่งเราทำซ้ำอะ เราลงเรื่องซ้ำอะ มันก็ไม่แปลกที่มันจะไม่ อ่า ไม่ฟีดอะไรเงี้ยเนาะ มันก็เหมือนกับว่าฟังแล้วเบื่อมั้ง เออ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเดียก็จะพยายามมาอัดให้มันได้เร็วๆยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้ อ่า แบบว่า ให้มันทันกันนะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวจะปิดจ็อบเรื่องนี้สักที คือเรื่องใหม่อ่ะ แอดเดียก็ทำลงให้อ่านกันไปแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ตัดคลิป teaser อ่า ตอนเริ่มต้นของเรื่องอยู่ครับ มันก็เป็นอะไรที่ทำยากนิดนึงเนาะ มันก็จะมีความต่างจากคลิปอื่นๆที่เดียเคยตัดด้วยนะครับ ทีนี้ก็ กะว่าเรื่องใหม่จะเปิดประมาณเดือนหน้าครับ เดือนพฤษภาคมนะครับ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนรอติดตามกันด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย